สวัสดีค่ะ วันนี้มาโชว์มาอวดเลย ของเซอร์ไพรส์ ที่คุณสามี ซื้อไว้รอตั้งแต่เป็นของขวัญคริสต์มาส มาดูว่าเป็นอะไร กลับกล้องไม่ได้ นี่ ขวดแรกเลย แกะแล้ว มาถึงก็แกะดมเลย จิมมี่ชู ตัวนี้มันอยู่ในกล่อง ซึ่งเป็น gift set มี โลชั่นด้วย ขวดที่สอง น้ำหอมนะคะ ทั้งหมดเป็นน้ำหอมนะ นี่นะคะ Versace Woman เดี๋ยวจะแกะให้ดู แล้วก็ตัวนี้ Roberto Cavill อ่านว่าอะไร อ่ะ จริงๆ ไม่รู้จัก <laughs> เป็นน้ำหอมนะ Natural Spray รอ เดี๋ยวลองแกะดมกัน แล้วก็ อันนี้ก็มันอยู่ในกล่องแหละ มาถึงก็เลยแกะ ใช้นะคะ อันนี้ Blueberry Touch ของกลิ่นของผู้หญิง ตัวเขาก็ซื้อ กลิ่นนี้ เป็นของผู้ชาย คู่กัน มาดูกล่อง สุดท้าย อันนี้เป็น Calvin Klein เดี๋ยวแกะดู ส่วนอันนี้ ซื้อไปตั้งแต่ปีที่แล้วใช้ยังไม่หมด เอามาจากไทยด้วย ตัวนี้ด้วยเหมือนกัน ซื้อไปทั้งหมด 5-6 ขวดใช้ไม่หมดก็เลย ชาแนล คือชอบสองกลิ่นนี้ก็เลยเอามา นี่แกะใช้แล้วนะ แกะใช้แล้ว เดี๋ยวเรามาแกะ 3 อันที่เหลือนี้กันดีกว่า จะแกะให้หมดเลย <laughs> เพราะว่า จะได้ใช้เนาะ หาที่ตั้งโทรศัพท์ก่อน พอดีไม่มีขาตั้ง ไม่ได้ซื้อด้วย ไม่ได้ซื้อมาจากไทยด้วย ที่นี่ก็มีขายแต่ว่ายังไม่ได้ซื้อ โอเค เอาเสียบไว้กับขวดน้ำหอม ไว้นี้ก่อนนะ เวอร์ซาเช่เนาะ เป็นของขวัญปีใหม่แล้วก็ของขวัญคริสต์มาส แล้วก็มีช็อกโกแลตอีกกล่องหนึ่งนะ จาก เพื่อนบ้าน เพื่อนที่โบสถ์ อ๋อไม่ใช่ อุ๊ยยังไม่ได้แต่งหน้าเลยนะ หน้าสดสด ความจริงน่าจะแต่งหน้าก่อนแล้วค่อยมาถ่ายคลิปนะเนี่ย แต่ไม่เป็นไร สวย มั่นใจ <laughs> พูดเล่น แหม หน้าหลังก็เหมือนกันนั่นแหละ ใช่ไหม โอ้โห เป็นจุก ไม่รู้ขวดจะใหญ่ขนาดไหน โอ้ ในนี้หมดไม่มีอะไรนะ อุ๊ยขวดยาว ขวดยาว นี่ สวยงาม สวยงามอลังการ โอ้ ตัวก้นมันเป็น ไอเนี่ย ตัวล็อก อย่างดีเลยค่ะ คือไม่มีทางหลุดออกง่ายๆ ต้องแกะนะ สีชมพูม่วงๆ สวยไหม มีตุ่มๆเพชรหน่อย กลิ่นดีนะ ต้องฉีด วันนี้ไม่อยากฉีดกลิ่นนี้เลยอะ ฉีดใส่ฝาแล้วกัน อยู่ดีมันก็ตัดไปเลย อ่ะ มาต่อ สวยมาก กลิ่นไม่มี ต้องกดสักทีอ่ะ กดใส่ฝา มันไม่มีกระดาษรองกลิ่น อุ๊ย มันเป็นกระจกอ่ะ เนี่ย อ่ะฮะ กลิ่นออกส้มๆ กลิ่นเหมือนผลไม้ส้มอ่ะกลิ่นเหมือนผลไม้อันเนี้ย กลิ่นเหมือนผลไม้ หอมมาก คือแบบอ่อนๆอ่ะ น้ำหอมฝรั่งเศส โรเบโต คาวิล คาวิ อ่านว่าไงอ่ะ ใครรู้บอกหน่อยนะ ไปละ 3-4 ขวด อุ้ยเราจะแกะหมดเลยใช่ปะ <laughs> แกะหมดเลย มันเป็นของขวัญ เราจะไปให้คนอื่นต่อไม่ได้นะ เขาถือเนาะ เพราะว่า มันเป็นของขวัญนะ ของขวัญที่ให้เราแล้วเราไม่เอา เราจะไปให้คนอื่น มีอย่างเดียวคือเอาไปเปลี่ยนที่ร้านนะ จะไปให้คนอื่นต่อ ไม่ได้ แต่ถ้าเป็นคนไทยเนี่ยเขาก็ไม่ถือใช่ไหม คือถ้าเราไม่แบบไม่ใช้ไม่แกะอะไรเงี้ยเราก็ไปให้คนอื่นต่อได้ เหมือนเราซื้อมาเองอะไรเงี้ย <laughs> แต่เราไม่ได้ซื้อ อุ้ย อันนี้แปลกมาก ดู อะไรเอ่ย แกะ หุย กลูเลือด ดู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 ไหม เหมือนยานอวกาศเลยว่ะ <laughs> สีม่วง โอ้ยสวย แค่ขวดก็สวยแล้ว คือส่วนมากคนที่ชอบน้ำหอมจะชอบขวดน้ำหอมนะคะ มีตรงนี้ คาวินคาย เอาไว้เลิศเนาะ โอ้ย เปิดไง <laughs> โอ้จุก อุ้ยมีกลิ่น กลิ่นคาวินคายเลย กลิ่นเขาจะเป็นแบบ เท่ๆ สปอร์ตนิดนึง หอมอะ แต่ว่าคือดมหลายกลิ่นแล้ว อันนี้จะไม่ฉีดแล้วกัน คือมันได้กลิ่นออกมาแล้ว หอมมาก เป็นไอ เย็นนะ วันนี้อากาศเย็น ไอนะ ไอเกาะ สวยดี อวดไหม ขี้อวดเนาะ โคตรขี้อวดเลย เดี๋ยววางเรียงก่อน สามีเปย์ คือน้ำหอมที่นี่มันไม่แพง ขวดละ ถึงพันไหมอ่ะ ถึงอยู่นะ พันหน่อยๆอะไรเงี้ย พันสองพันอะไรเงี้ย นี่ เดี๋ยว เปิดให้ดูทั้งหมดเลย กล่องนี้ก็เปิดด้วย เพราะว่า เดี๋ยวเราเอามา แป๊บหนึ่งนะคะ กระยุกกระยิกนิดหนึ่ง พอดี คือจะอวดแล้วก็ต้องอวดให้หมดนะ <laughs> อ่ะ นี่ โอ้โห หรูหรา หรูหรามาเห่า ขวดนี้เท่มากเลยเนาะ เนี่ย อันนี้กลิ่นมันออกแบบแขกๆหน่อย ไม่รู้จะพูดว่ายังไง กลิ่นแบบอาหรับอาหรับ จาขอบ ถ้าใครรู้ว่าจาขอบกลิ่นแบบไหนก็ นั่นแหละ นี่นะคะ ทั้งหมด ที่คุณสามีเปย์ เลิศเนาะ ไม่ใช่วันละขวดวันละขวดวันละกลิ่นวันละกลิ่นโอ้โห สวย ทั้งหมดนี้ชอบขวดไหนที่สุด โอ้ยเลือกไม่ได้เลยอ่ะ ถ้ากลิ่นนะ เอาจริงๆเนี่ยยังชอบ number 5 อยู่ เพราะว่าอมตะกลิ่นเนี่ย กลิ่นแป้งๆ หอมๆ กลิ่นที่ชอบรองลงมาน่าจะเป็นตัวเนี้ย จิมมี่ชูเนี่ย คือมันเบาบาง มีกลิ่นหอม ปกติแล้วจะชอบบลูเบอร์รี่เหมือนกัน แต่ตัวนี้ ยังไม่ค่อยโดนใจเท่าไหร่ กลิ่นอะหอมอยู่แต่ว่า มัน อันเก่าที่ใช้อะคือติดกลิ่นนั้นไง แต่อันนี้ก็หอมแล้วเนี่ย อันนี้ฉีดวันนี้หอมมาก ตัวนี้ก็หอมแต่ว่าหอมแบบ ส้มๆผลไม้ยังไม่ได้ลองใช้ ตัวนี้หอมมาก เดี๋ยวลองใช้ดู วันพรุ่งนี้ ตัวนี้เป็นโลชั่นมาคู่กับจิมมี่ชูนะ ดีมาก คือใช้คู่กันแล้วแบบ หอมมาก เลิศ โอเค หมดแล้ว วันนี้ก็แค่นี้ก่อน มาอวดแค่นี้ <laughs> มีให้อวดแค่นี้ โอเค เดี๋ยวไปแต่งหน้าแล้วก็ จะต้องพาคุณพ่อไปสวอปที่โรงพยาบาล เพราะว่าเดี๋ยวมี นัด อาทิตย์นี้แหละ เริ่มทำ เทอราพีแล้ว เดี๋ยวไว้อัปเดตกันอีกทีนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ